สวัสดีครับผม Pao_Isara ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าภายในเกม Crysis ภาค 3 ถ้าหากว่าเราไล่เก็บ Data Pad ของหน่วยเซลล์ที่เป็น Collectible ภายในเกมได้ครบทุกอัน มันจะเป็นการปลดล็อกข้อความพิเศษที่มีการพูดถึง Nomad ตัวเอกจากเกม Crysis ภาคแรก โดยข้อความจะสามารถแปลตามลำดับมาได้ตามนี้ Silverback ถึงฐานปฏิบัติการแทรกซึมเสร็จสิ้น กลับมาทำการติดต่ออีกครั้ง ฐานถึง Silverback เราได้ยินคุณแล้ว Commander Lockhart ภารกิจเป็นยังไงบ้าง ภารกิจเสร็จสิ้นกำลังทำการส่งข้อมูลผ่านชุดสูท รับทราบกำลังรับข้อมูล ผู้บัญชาการคุณได้พลาดไปหลายเรื่องเลยในระหว่างภารกิจ ผมต้องแจ้งคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลก ไหนจะพวกเซลล์หรืออนาคตของกลุ่ม Black Heart Initiative อีก ช่างมันก่อนแฮร์ริสดูที่ข้อมูล ฉันพบเขาแล้ว ฉันเจอโนแมดแล้ว ก็ในข้อความนี้มันจะมีประเด็นสำคัญโดยเริ่มจาก Silverback codename Silverback ในที่นี้มันคือรหัสเรียกขานของ Commander Lockhart ซึ่ง Lockhart คนที่ถูกกล่าวถึงนี้ไม่น่าจะใช่คนเดียวกับ Commander Dominic Lockhart ในเกม Crysis ภาค 2 แต่อาจจะเป็นลูกไม่ก็หลานชายของเขาก็เป็นได้ ประเด็นต่อมาก็คือมีการพูดถึงชุดสูทและมีการใช้คำศัพท์อย่าง cloak ที่มันสามารถแปลได้ว่าการซ่อนตัวการพรางตัวทำให้มันมีความเป็นไปได้ว่า Silverback เองก็มีชุด nanosuit ไว้ใช้งานเหมือนกัน และนำไปสู่ความคิดที่ว่าอาจจะมีใครบางคนได้สร้างชุด nanosuit ขึ้นมาอีกก็เป็นได้ และประเด็นสุดท้ายก็คือ Silverback ได้พูดว่าเขาได้เจอตัวของ Nomad แล้ว ซึ่งชื่อ Nomad ภายในจักรวาลเกม Crysis เนี่ยก็คงจะนึกถึงใครไม่ได้อีกนอกจาก Nomad ตัวเอก Crysis จากเกมภาคแรกนั่นเอง และจากข้อความลับตรงนี้มันก็ได้นำไปสู่ความคิดที่ว่าจริง ๆ แล้ว Nomad อาจจะยังมีชีวิตอยู่ และเกิดเป็นคำถามตามมาว่าถ้าเกิด Nomad ยังไม่ตาย และเขามีชีวิตรอดออกมาได้อย่างไรจนถึงตอนนี้ และจากการที่ผมคิดเล่นๆ ดูข้อสังเกตจากเกมทั้ง 3 ภาคและในภาค comic มันก็ได้ก่อเกิดกลายมาเป็นทฤษฎีอย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุผลสนับสนุนความคิดที่ว่าโนแมดยังมีชีวิตอยู่ และจากนี้ก็จะเป็นการพูดถึงทฤษฎีที่ผมมั่วขึ้นมา ก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นย้อนกลับไปในส่วนของ Crysis ภาค comic โนแมดจะเสียสละตัวเองกระโดดบังลูกจรวดที่ฝ่ายข้าศึกยิงมาไซโคและ Prophet ทั้งสองคนจะมาเช็คอาการของโนแมดก่อนที่จะพบว่าเขาได้ตายลงไปแล้ว และเหตุการณ์ภายในภาค comic มันก็ได้จบลงณจุดนี้ และช่วงเนื้อเรื่องจากนี้ไปจนถึงประมาณเกมภาค 3 มันก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงโนแมดอีกเลย และจากนี้ประเด็นข้อสังเกตต่างๆภายในเกม ที่จะทำให้โนแมดยังคงมีชีวิตอยู่ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ โดยเริ่มจากเหตุการณ์ในเกมภาคแรกโดยทุกครั้งที่สมาชิกของ Raptor Team ตาย Prophet จะสั่งการทำลายชุด nanosuit ไปพร้อมกับร่างของผู้ที่สวมมัน ซึ่งในกรณีของโนแมดหลังจากที่เขาตายลง ก็ไม่ได้มีการพูดถึงในส่วนของการทำลายชุดสูทไปพร้อมกับร่างของเขา กลายเป็นประเด็นปลายเปิดว่า Prophet อาจจะทำลายชุดของ Nomad หรือไม่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ซึ่งถ้าเกิด Prophet ไม่ได้ทำลายชุดของ Nomad มันก็จะนำไปสู่ข้อสังเกตที่ 2 ภายในเกม Crysis ภาค 2 ก็จะมีอยู่หลายครั้งที่ตัวเอกของเกมอย่าง Alcatraz ก็จะได้รับบาดเจ็บหนักจนถึงขั้นที่หัวใจหยุดเต้นและกำลังจะตายลงในไม่ช้า แต่ด้วยชุด nanosuit ที่เขาสวม มันได้ทำการปั๊มหัวใจของ Alcatraz ฟื้นกลับคืนมาอีกครั้ง และสามารถต่อสู้ต่อไปได้ เพราะงั้นมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าชุด nanosuit ที่โนแมดสวมมันก็อาจจะปั๊มหัวใจของเขาให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกัน และด้วยทั้งสองอย่างนี้ก็อาจจะกลายเป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้โนแมดยังคงมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ และทั้งหมดนี้ก็คือทฤษฎีที่ผมคิดเล่นๆมั่วขึ้นมาเอง ก็ก่อนจากกันไปขอย้ำอีกรอบนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นฟังหูไว้หูกันด้วย และคำถามที่อาจจะทำให้เกิดความสงสัยต่อมาก็คือ ถ้าเกิดโนแมดยังมีชีวิตอยู่แล้วเขาหายไปไหน ผมขอตอบเผื่อไว้ก่อนเลยว่าผมไม่รู้ ปล่อยให้มันเป็นประเด็นปลายเปิดเอาไว้ก่อน และหวังว่าสักวันหนึ่งทาง Crytek ผู้พัฒนา จะดันเกม Crysis ภาคใหม่ออกมาให้เราได้เล่นกัน และมีประเด็นเนื้อเรื่องที่สามารถตอบโจทย์ให้กับพวกเราได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเกมภาคใหม่ออกมาจริง ผมว่าทำเป็นแนว Open World ก็น่าจะดีไม่ใช่น้อยนะ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องผม และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และในสุดท้ายนี้ผม Pao_Isara ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ